สวัสดีค่ะ
กิ่งกาชาดอำเภอหนองไผ่ร่วมกับโรงพยาบาลอำเภอหนองไผ่เปิดรับบริจาคโลหิต
ใช่แล้วค่ะ เปิดรับบริจาคโลหิตในวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา เราหมู่ยุวกาชาดโรงเรียนเพชรละครวิทยา ขอเชิญชวนทุกๆท่านมาร่วมบริจาคโลหิตกัน เพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์ค่ะ อยากให้มาเยอะๆนะคะ ขอทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันที่เท่าไหร่นะคะ คุณครูนันชลพร
วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนเพชรละครวิทยา เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกานะคะ
ใช่แล้วค่ะ อยากให้ทุกคนมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ